ครับผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผมก็ ตอนนี้เรามาอยู่ตรงนี้นะครับผมสามแยกกวนบุญนะครับผมรอขบวนนะครับผมก็จะมาเก็บภาพนะครับผม ขบวนนะครับผมว่าจะไป ทางไหนนะครับผมเนาะ ก็มาอยู่นี่ก่อนครับผมมาดูบรรยากาศนะ แบบร่มรื่นร่มรื่นนะครับผมนะครับผมโอ้บรรยากาศสดใสท้องฟ้าสินะครับผม นะครับมันจะเป็นสามแยกกวนบุญนะครับผมเนาะ นะครับผม ก็จะประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นสามแยกกวนบุญบรรยากาศดีดีนะครับผมเนาะเดี๋ยวเรารอนะครับรอขบวนนะครับผมเนาะ รอขบวนนี่ครับผมก็ดู มาจากกกอกนะครับเส้นทางข้างหน้าในเฮ้านี่คือมาจากกกอกถ้าไปนี่ก็ไปเลี้ยวไปกกอกนะครับผมเด้อ ครับผมก็ตอนนี้ก็ กำลังเดินทางมาแล้วนะครับผมเนาะ นะครับขบวนก็กำลังเดินทางมานะครับผมก็ รถนำขบวนนำมาก่อนนะครับผมตามด้วยรถลุงพลนะครับผม <coughs> ตามด้วยรถลุงพล อู้ฮอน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  โอ้ย บ่าวหนู บ่ฮอนบ่นัว มีโฮมอยู่บ่ <laughs> นะครับอันนี้ก็นะครับผม รถช่างพงนะครับ <laughs> นะครับอันนี้ก็ขบวนก็กำลังมานะครับผมเนาะอันนี้รถ จ่า อันนี้รถ <laughs> โอ้ยไผเปิดเพลง อันนี้ก็รถ แอดชัยรถกัปตันนะครับผม <laughs> ตาม นี่ครับผมก็มากันเรื่อยๆนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับผมเนาะ มากันเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็รอขบวนนะครับรอขบวนนะครับผม นี่ครับ ก็เดี๋ยวกำลังคนพากำลังพากันมานะครับ กำลังมาเรื่อยๆ กำลังพากันมาเรื่อยๆนะครับเนาะ ผู้ใดเปิด อันนี้รถพี่อนุวัฒน์นะครับผมนะ ก็กำลังมากันเรื่อยๆนะครับผมมาเรื่อยๆทยอยกันมานะครับผมเนาะ แล้วนะครับผมโผล่มาแล้วนะครับคันแรกนะครับผมส่วน ต่อจากหางนะครับผมคันแรกแม่นบ่ คันแรกส่วนใดเนี่ย คันแรกจะเป็นของส่วนไหนนะครับผมเดี๋ยวดูกันนะครับผม นี่ก็จะเป็นช่องนี้ เนี่ยจะเป็นสายนี้สายนี้ก็จะโดนหรือเปล่าจะพ้นไหมสายไฟสายเนี้ย
รอขบวนรถนะคะมาครบ
มากันแล้วนะครับผมกำลังมาเรื่อยๆนะครับผมเนาะ
คันแรกมาแล้ว
อันนี้คันแรกนะครับผมคันแรก
เราก็จอดรอ เกือบครบทุกคันก่อนนะคะ
อ๋ออันนี้ส่วนเสียน
ใช่
ออกมาก่อน เสียนมาก่อนนะครับผมนะ คันแรกก็เป็นเสียนนะครับผมส่วนเสียน
เสียงนะ
มาก่อนนะครับผมเนาะ
ฝากแม่เหรอ
ครับผม
อุ้ยค่ะ นี่ก็แก
<laughs> มาแล้วครับมาเรื่อยๆนะครับผมมาเรื่อยๆนะครับผมเนาะ มาต่อยแม่มาต่อย ครับผม อันนี้ก็เป็นส่วนเสียนนะครับผมไปแล้วนะครับผมส่วนเสียนต้องรอลุ้นนะครับผมว่าจะ พ้นหรือเปล่านะครับผมเนาะ ก็จะมีสายไฟตรงนี้นะครับผมนะไม่รู้ว่าจะพ้นหรือเปล่าก็คือส่วนเสียนนี่ถ้าส่วนเสียนพ้นนะ ก็จะพ้นทุกคันนะครับผมเนาะ ก็นี่แหละครับผมคันที่สองนะครับผมคันที่สองกัดล่างตามกันมาเรื่อยๆนะครับเนาะ ชมรมคนรักช้างป่ามาแต่ไสเนาะครับ แม่มาแต่ไส
มาจากยโสธร
ป้าโถขี่รถมาหาพี่นะ
มาจากบ้านเลิงนกทานั่นแหละ
โอ้มาจากเรื่องมือท่าโอ้ครับผม สิไปไสมานี่บ่
เราจิตว่าตั้งใจว่าสิมาเบิ่งตัวนี้
ในร้านเนี่ยละมาหอดท่านพอดี
อุ้ยหล่อมากเลยลูกหล่อมากเลยมันสิไปไสบาดนี่
ครับผม ไปอันสกลครับผมบ้านนอนครับผม
เดี๋ยว ยายมาจาก
แลนเขาเตาง่อยครับผม
เตางอยนะ
เพิ่มสิแลนเขาเตาง่อยครับผม
เนี่ยยายมาจากเตางอยย่านบ่ทันว่าซั่น
ครับผมเดี๋ยวรอดูรอ
เดี๋ยวโกโก้สิตามไปบ่นี่
ลุ้นนะครับรอลุ้นคันนี้จะ ข้ามสายไฟได้เปล่าครับผม
พ่อเสียนอยู่ไหนเนี่ยพ่อเสียน
นี่แหละครับเสียนครับนี่ส่วนเสียนนะครับผมคันนี้ส่วนเสียนนะครับผมเนาะรอลุ้นนะครับผมจะพ้นสายไฟไหมครับผมเนาะ ลุ้นนะครับผมสายไฟนะครับผม เดี๋ยวเราไปตามหลังก็ได้นะครับผมเดี๋ยวจะรอ โอ้ยพ้นครับผมเหลือเยอะเหลือเยอะ เหลือเยอะครับเหลือเยอะนะครับผมเหลือเยอะนะครับ เหลือเยอะนะครับผม โอ้ยเหลือเยอะเลยห่างเป็นเมตรนะครับผมอันนี้คันที่สองนะครับผม คันที่สองคันนี้น่าจะเป็นส่วนต่อเสียน นะครับอันนี้ส่วนต่อเสียนนะส่วนที่สอง นะครับผมเสียนไปก่อนอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่สามนะครับผม คันที่สามนะครับผมเนาะ โอ้กำลังคันที่สามมาแล้วเรื่อยๆนะครับผมเนาะ ก็ตอนนี้ก็อันนี้ก็เป็นสามแยกกวนบุญนะครับผมสามแยกกวนบุญนะครับผมก็ มีการย้ายองค์ปู่นะครับผม คันที่สามพ้นแน่นอนเพราะว่าส่วนเสียนไปเบิ้ลแล้วครับผมส่วนเสียนผ่านได้ทุกส่วนต้องผ่านได้เพราะว่าส่วนเสียนที่สูงที่สุด <laughs> สวัสดีครับ
งั้นยายไม่ต้องเข้ากกอก
ครับผมขี่ตามกันก็ได้ครับผม
เพราะว่าหมดแล้ว
ครับผม
ถ้าตามไปนี่
คุณละครับ อำเภอบ้านนอนครับผม
มันไกลไป
โอ้ครับผม
ยายว่าจะมานอนพักบ้านอันนั้นน่ะ
อ๋อ นี่ครับ
อันนี้หาตัวบอกคะลำตัวบอกคะ
อันนี้ก็จะเป็นเมื่อกี้อันนี้ส่วนที่สองก็ต่อจากเสียนนี่ส่วนที่สามส่วนที่สามส่วนกลางลำตัวอันนี้ก็จะส่วนมาด้านหางแล้วครับผม อันนี้ส่วน
ลุงพลป้าแตนอยู่ไหนตรงนี้
ลุงพลป้าแตนน่าจะนั่งรถ
ขับรถตามบอกคะ
ตู้นะครับผมน่าจะขับรถตู้นะครับผมเนาะอันนี้ส่วนที่สี่นะครับผมนับถ้านับตั้งแต่ส่วนเสียนมาอันนี้ก็คันนี้ก็จะเป็นส่วนที่สี่แล้วก็ส่วนหางนะครับผมก็จะเป็นสรีระสังขารองค์ปู่นะครับผมทั้ง5คันนะครับผมแล้วก็นะครับผมก็นี่ครับผมดูบรรยากาศนะครับขบวนนะครับขบวน นะครับต่างๆนะครับผมมีรถติดตามเยอะนะครับผมเนาะ ก็มี FC มาคอยดูด้วยนะครับผมเนาะ นี่แหละครับผมก็ อ่ะ ครับผมก็นี่ไงรถลุงพลป้าแตนนะครับผมลุงพลป้าแตนตามหลังมานะครับผมเนาะ ตามหลังมานะครับผม นะก็นี่รถลุงกับป้านะครับผมเนาะก็ตามหลังการตามส่วน ที่เป็นหางนะครับผมหางนะครับผมเป็นสรีระสังขารขององค์ปู่เป็นส่วนหางนะครับผมครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวผมก็จะตามขบวนไปแล้วครับผมสวัสดีครับ